สวัสดีครับ ช่างเอ๋ทำได้ครับ วันนี้ช่างเอ๋จะพามาดู คลังอาหารปลอดสารพิษช่างเอ๋นะครับ หลังจาก ได้แนะนำเพื่อนเพื่อนหลายคนบางคนก็ยังไม่ได้ดูนะครับช่างเอ๋จะพามาดูใหม่นะครับว่า สวนช่างเอ๋มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อนๆน่าจะปลูกตามช่างเอ๋หรือไม่ ครับช่างเอ๋พาดูครับนี่ คือบัวสวรรค์นะครับอันนี้ก็ช่างเอ๋จะเพาะพันธุ์ เอาไว้ขายหน้าบ้านนะครับ สำหรับดอกไม้ไม้ประดับนะครับ ซึ่งบริเวณสวนช่างเอ๋ก็จะมีหน่อคาอันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวนะครับ แล้วก็แซมไปด้วย ต้นผักหวานป่านะครับเพื่อนๆช่างเอ๋จะใช้พื้นที่ให้คุ้มที่สุดนะครับ แล้วก็มีเงาะนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวช่างเอ๋จะพาเดินดูนะครับว่า ระหว่างทางขึ้นสวนช่างเอ๋มีอะไรบ้างนะครับ ซ้ายกับขวา ด้านซ้ายด้านขวานะครับระหว่างแทนที่จะเป็นไม้ประดับนะครับช่างเอ๋ก็ปลูกสับปะรดนะครับเพื่อนๆฝั่งขวาก็จะเป็น บ่อเลี้ยงปลานะครับซึ่งเลี้ยงด้วยแบบอินทรีย์นะครับ ก็คือ ไม่ใช้ หัวอาหารจาก โรงงานที่ผลิตนะครับ เพราะบางทีอาจจะมีสารเร่งสารอะไรนะครับซึ่ง อาจจะไม่ดีต่อสุขภาพของเรานะครับ ซึ่งสวนช่างเอ๋ก็จะเป็นสวน ที่ปลอดสารพิษหรือว่าไร้สารนะครับเพื่อนๆ 100% ด้วยนะครับ ระหว่างทางก็จะมีแซมไปเรื่อยนะครับ แซมเงาะ อันนี้มะยมชิดนะครับ มะยมชิดสังเกตดูช่างเอ๋ก็จะปลูก ใกล้ๆกันนะครับเพื่อนๆก็คืออาจจะไม่ได้ผล 100% แต่ก็มีกินทุกอย่างนะครับ มีกินมีใช้ทุกอย่างครับฝั่งขวาก็แซมด้วย ต้นเงาะเช่นเคยนะครับ ส่วนบริเวณคอกนี้ก็จะเป็น ดอกกระเจียวนะครับทั้งกระเจียวป่าและก็กระเจียว เพชรน้ำผึ้งนะครับ แซมมันไป นี่ครับ จะมีทุกอย่างเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับ เพื่อนที่ ต้องการที่จะปลูกผสมผสานหลายๆอย่างนะครับไม่จำเป็นต้องปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะครับซึ่งอย่างเช่นยางพารานะครับ ถ้าราคาตกต่ำ ก็ทำให้ กรีดก็ไม่คุ้ม ไม่คุ้มการกรีดนะครับซึ่งปกติ ที่สวนแถวเมืองเลยนะครับ มีคนต่างจังหวัดมารับจ้างเยอะเดี๋ยวนี้ก็ตั้งแต่ยางพาราไม่มีราคาก็ พากันหนีหมดนะครับซึ่งเจ้าของสวนก็จะกรีดเองนะครับ ครับอันนี้มาดูฝั่งซ้ายนะครับ จะแซมด้วย ไม้ พืชผล ที่เราทานทุกวันทุกวันนะครับ เช่นมะละกอผักหวานป่านะครับนี่ก็คือพืชกินได้ สามารถเก็บได้ทุกวันนะครับนอคานะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจะแซมเราไม่ต้องพึ่งอาหารจาก ห้างสรรพสินค้านะครับเราทำเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตส่วนตัวเราเลยนะครับเพื่อนๆก็จะดีต่อสุขภาพเราด้วยแล้วก็ไร้สารปลอดสารเคมีด้วยนะครับ อันนี้คือต้น ภาษาเมืองเลยก็บักเขียบนะครับหรือน้อยหน่านะครับเป็นพันธุ์ปากช่องนะครับเพื่อนๆสังเกตดูว่าสวยงามมากนะครับ นี่เป็นเกษตรอินทรีย์ 1,000,000% นะครับ บริเวณสวนช่างเอ๋นี่ไม่มีการฆ่าหญ้าด้วยนะครับมาตั้งแต่สมัยคุณพ่อคุณแม่แล้วนะครับ ซึ่ง ปุ๋ยที่ช่างเอ๋ใส่ก็คือปุ๋ย อินทรีย์จากธรรมชาตินะครับคือใบไม้หล่นลงมาแล้วก็เป็นปุ๋ยเป็นอินทรีย์ วัตถุที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ช่างเอได้ลงคลิปต่อเนื่องมา สำหรับต้นทุเรียนอะไรนะครับที่ใช้ปุ๋ยสูตรฉี่หมักนะครับซึ่งได้ผลจริงๆนะครับต้นนี้ก็ใส่เหมือนกันนะครับ ซึ่งเขามีอายุ น้อยหนาต้นนี้มีอายุแค่1ปีนะครับสูงประมาณ170เลยนะครับเพื่อนๆซึ่งใส่ปุ๋ยสูตรที่ช่างเอได้ทำคลิปก่อนๆนะครับไม่ว่าจะเป็นต้นมะละกอ นะครับเพื่อนๆมาดูครับ มะละกอนี่ลูกดกขนาดไหนครับ <laughs> ประมาณ 40-50 ลูกได้นะครับเพื่อนๆดกไม่พอเขียวเข้มลูกใหญ่ด้วยนะครับ ซึ่งเราทำ เกษตรอินทรีย์นี่ต้นทุนก็ถูกนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องไปใช้สารเคมีนะครับซึ่งมีสารตกค้างในร่างกาย แล้วก็ ดินนะครับอย่าง พื้นดินของช่างเอนะครับจะเป็นหญ้านะครับซึ่งช่างเอแต่ก่อนก็จะเป็นหญ้าคานะครับ ถ้าเราตัดบ่อยๆนะครับเขาก็จะกลายพันธุ์เป็นหญ้า เขาเรียกหญ้าอะไรไม่รู้นะครับสวยเหมือนสนามฟุตบอลเลยครับสวนช่างเอนะครับ ตัดหญ้าใหม่ๆนะครับก็จะ คล้ายๆเราจะแกล้งหญ้านะครับเขาก็จะกลายพันธุ์เป็นหญ้าชนิดเดียวกันหมดเลย มาดูว่าช่างเอเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นสวยงามนะครับเวลาเราตัดนะครับ เป็นไม้ป่าไม้ผสมกันนะครับเป็นไม้ ที่เราสามารถเก็บกินได้ทุกวันนะครับ นี่หน่อคาช่างเอก็ขยายพันธุ์ได้ประมาณ200 ถึง 500 กอแล้วครับจำไม่ได้เหมือนกันเยอะมากเลยนะครับ ซึ่ง การทำเกษตรอินทรีย์หรือเกษตรไร้สารนะครับสวนผสมผสานนะครับเราไม่จำเป็นต้องปลูกพืชอย่างเดียวนะครับปลูกให้หลายๆอย่างนะครับ เพื่อเราจะมี ค่าอาหารส่วนตัวของตัวเองอยากกินอะไรได้กิน สังเกตดูช่างเอ๋จะ เลี้ยงไก่นะครับซึ่งไก่นี้ก็ไม่ได้ให้หัวอาหารเลยนะครับ ให้อาหารจากธรรมชาติ เขาก็จะกินแมลงกินปลวกกินอะไรอยู่ในบริเวณสวนนะครับ ที่พักที่อยู่อาศัยเขาก็ไม่ได้สร้างนะครับเขาก็ไปอยู่ตาม ใต้ต้นไม้หรือซุ้มที่เราทำก็ได้นะครับเราไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยนะครับ อันนี้ก็คือใช้ระบบ น้ำสวนช่างเอ๋ครับใช้ระบบ สูบน้ำจากบ่อนะครับหรือว่าน้ำสร้างนะครับพูดง่ายๆน้ำสร้าง สูบลึกประมาณ10 เมตรนะแล้วก็สูงประมาณ10 เมตรนะครับ ซึ่ง ค่าไฟช่างเอ๋ไม่ถึง50หน่วยสักทีก็เลยไม่ได้เสียค่าไฟนะครับเพราะว่าปั๊มน้ำเป็นรุ่น ซื้อจาก Lazada นะครับ900 กว่าบาท330 วัตต์ ประหยัดไฟมากนะครับ นี่ครับมาดูอีกโซนหนึ่งนะครับก็จะเป็น นี่ครับพุทราหรือบักกะทันมึงเลยเรียกบักกะทันนะครับ ก็จะแซมด้วย นี่ครับ บักฝรั่งครับผม <laughs> นะครับจะแซมไปเรื่อยๆนะครับเราอยากกินอะไรเราปลูกไปเลยนะครับ เพราะว่าบางทีก็อย่างพริกนะครับเรากินส้มตำแล้วก็เอามาโยน ทิ้งบริเวณสวนนะครับราดเลยเขาก็จะขึ้นนะครับ ไม่ใช่ขึ้นอย่างเดียวครับได้กินมะเขือด้วยนะครับ พันธุ์ต่างๆครับ <laughs> ไม่ต้องไปซื้อเมล็ดพันธุ์ยากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับความอุดมสมบูรณ์ของการทำเกษตรอินทรีย์ไร้สารนะครับ ซึ่งเพื่อนๆนี่ในยุคโควิดนี่ผมบอกเลยว่า บางคนนี่อยากจะกลับมาบ้านเรามา ทำเกษตรไร้สารทำอย่างไร ช่างเอ๋ก็มาดู สวนของช่างเอ๋ได้นะครับว่าผสมผสานมีทั้งยางพาราก็มีนะครับ ยางพาราแล้วก็หน่อไม้เลี้ยง เงาะทุเรียนมังคุดลองกองนะครับ ก็ปลูกไว้ ให้หลากหลายนะครับไม่จำเป็นต้องเยอะ มากๆแล้วก็มีสับปะรดนะครับ ซึ่ง ก็ช่างเอ๋ก็ปลูกไว้ขายหน้าบ้านด้วย ครับยังไงเพื่อนๆนี่ อาจจะชอบ เกษตรทำแบบไร้สารเคมีนะครับถ้าสนใจก็มาดูสวนช่างเอ๋ได้นะครับ ที่บ้านน้ำพูตำบลเมืองอำเภอเมืองจังหวัดเลยนะครับ ซึ่งทำเกษตรไร้สารจริงๆไม่ได้ใส่สารเคมีเลยนะครับ แม้แต่ยาฆ่าหญ้านะครับไม่ได้เคยใส่เลยนะครับ เดี๋ยวช่างเอ๋จะพูดให้ฟังว่ายาฆ่าหญ้านี่อย่าง เผาไหม้นะครับพ่น1ครั้งนะครับพ่นบริเวณสวนเรานะครับ1ครั้งเขาจะอยู่ได้แค่ อายุ 8 ปีเลยนะครับ คือเขาจะมีสารตกค้างอยู่ได้ 8 ปีเลย ส่วนยา ดูดซึมก็จะตกค้าง 10 ปีเลยนะครับ เพื่อนๆ เห็นไหมครับ เวลาลูกหลานเราเดินมาสวนนะ ถ้ามาเจอสารตกค้างนี่ เพื่อนๆจะคิดอย่างไรนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็คือต้นยางนานะครับ ทำไมช่างเอ๋ถึงปลูกต้นยางนานะครับ เพราะว่า ต้นยางนานี่ เห็ดต่างๆนี่เขาจะออกบริเวณใต้ต้นยางนาได้ดีนะครับ ช่างเอ๋เป็นส่วนหนึ่งที่ช่างเอ๋จะทำคลังอาหารปลอดสารพิษ โดยมีเชื้อเห็ดต่างๆ อยู่ บริเวณสวนช่างเอ๋นะครับ นี่ครับต้นยางนาแล้วก็อันนี้ช่างเอ๋ลงได้ประมาณ 200 ต้น แล้วก็ ใส่เชื้อเห็ดละโงกเรียบร้อยเลยครับรอแต่ เขาเกิดนะครับ เชื้อเห็ด แล้วก็เชื้อเห็ด ตับเต่านะครับช่างเอ๋ก็ใส่เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเห็ดตับเต่าเห็ดปวกหรือเห็ดโคนนะครับ ซึ่งเอ๋ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูไว้แล้วว่า ใส่ได้1 ปีให้ผลผลิตแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆถ้าลาออกจากงานมานะครับ ลองปลูกสวนผสมผสานดูนะครับ แล้วก็ต้นทุนต่ำๆนะครับ ด้วยปุ๋ยสูตรพิเศษ แล้วก็ปุ๋ยอินทรีย์ในสวนของท่านนะครับ ไม่จำเป็นต้องไปเอาขี้วัวขี้ควายมาใส่นะครับ เหมือนช่างเอนะครับ ไม่ต้องใส่ ขี้วัวขี้ควายแล้วก็ปุ๋ยเคมีสูตรอะไรก็ช่างนะครับ ซึ่ง มีต้นทุนสูง ครับผมคลิปนี้ช่างเอก็เสนอเพียงแค่นี้ครับ ยังไง คลิปนี้มีประโยชน์ก็เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่างเอด้วยนะครับคลังอาหารปลอดสารพิษคุณพ่อวิชัย สวัสดีครับ